หน่วยการร่วมของกรุงเทพมหานครเรื่องที่1เรื่องที่2ก็คือเรื่องระบบไฟฟ้าของเรานะครับไม่ว่าจะตัวสถานีไฟฟ้าส่วนควบคุมระบบจำหน่ายต่างๆไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะครับและเราก็ตั้งศูนย์บริการประชาชนนะฮะรองรับการแจ้งเรื่องของการไฟฟ้าขัดข้องตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผ่านเบอร์ 1130 นะครับเรียนมาเพื่อทราบครับ1130 ของการไฟฟ้านครหลวงครับถ้าในส่วนของภูมิภาคไฟฟ้าภูมิภาค 1129 ครับ
เดี๋ยวฝากทางรัฐมนตรีจิราพร ดูเรื่อง รัฐ <laughs> มนตรีจิราพร <laughs> เดี๋ยวฝากดูเรื่องเบอร์โทรศัพท์ทั้งหมดว่ามีไฟฟ้ามีโยธามีในเรื่องของกทม15เมื่อกี้แล้วก็เลขอะไรนะคะประชาสัมพันธ์หน่อยว่าตัวเลขรวมเนาะ ค่ะ
รวบรวมแถลงรวบรวมขยายผลไปรอบหนึ่งค่ะเดี๋ยวจะมัดรวมอีกรอบหนึ่งให้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะวันนี้เราก็มารวมตัวกันค่ะเพื่อจะประชุมในเรื่องของเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะตอนช่วงเวลาประมาณ 13:30 น.นะคะเราก็ได้มีการสั่งการทันทีตั้งแต่เมื่อวานนะคะวันนี้ก็มาดูผลติดตามนะคะแล้วก็ดูว่าจะสามารถปรับปรุงแก้ไขตรงไหนได้บ้างนะคะก็อย่างตามที่สถานการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะเราก็ทราบกันว่า เริ่มแรกของการเกิดแผ่นดินไหวมาจากประเทศเมียนมานะคะจนได้ผลกระทบมาถึงประเทศไทยค่ะโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเมื่อวานที่มีในเรื่องของ ตัวตึกถล่มนะคะเพียงหนึ่งตึกที่เกิดขึ้นก็ เป็นตึกที่กำลังก่อสร้างนะคะแล้วก็ตึกอื่นๆในกทมไม่มีผลกระทบที่เป็นอันตรายถึงชีวิตนะคะก็ได้ทราบกันถึงว่าโครงสร้างตึกในกทมเนี่ยมีมาตรฐานที่รองรับในเรื่องของแผ่นดินไหวไว้อยู่แล้วในกฎของข้อบังคับค่ะตอนนี้ก็เร่งให้ทางกรมโยธานะคะดูในเรื่องของตัวตึกที่ถล่มค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นและมาตรการต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะอันนี้ก็จะกลับมา รายงานผลอีก1อาทิตย์ข้างหน้านี้นะคะว่าเหตุเกิดจากอะไรและทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็สามารถแก้ไขอะไรต่อไปได้ในอนาคตค่ะ หลายพื้นที่นะคะก็ได้รับผลกระทบค่ะแล้วก็สามารถรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนได้นะคะขอย้ำอีกครั้งให้พี่น้องประชาชนมั่นใจนะคะว่า จากการแผ่นดินไหวครั้งนั้นนะคะ after shock เกิดขึ้นประมาณ50ทีแต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกหรือไม่ได้รู้ตัวกันแล้วนะคะเพราะว่าความสั่นจาก after shock เนี่ยน้อยลงเรื่อยๆนะคะรอบสุดท้ายที่เช็คสัญญาณที่ได้รับการรายงานมาเนี่ยประมาณเที่ยงคืนของเมื่อวานนี้นะคะซึ่ง ริกเตอร์เนี่ย ต่ำลงไปถึง1 จุด น้อยลงแล้ว 1.2 ริกเตอร์นะคะซึ่งตอนนี้ก็คือไม่รู้สึกอะไรแล้วนะคะแน่นอนว่ารัฐบาลจะเยียวยานะคะแล้วก็ดูแลผู้ที่รับผลกระทบทุกอย่างค่ะเหตุการณ์แผ่นดินไหวไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยหรือว่าเกิดขึ้นเป็นประจำในประเทศของเรานะคะเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามรัฐบาลก็จะใช้ทุกสรรพกำลังค่ะเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะคะให้ปลอดภัยแล้วก็ได้รับการเยียวยาให้ได้เร็วที่สุดค่ะ วันนี้ค่ะก็ได้มีการคุยกับทุกภาคส่วนนะคะในเรื่องของทางกทมซึ่งเป็นการดูแลของส่วนหน้าณที่เกิดเหตุตอนนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของตอนนี้ที่เรามีกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติซึ่งดูแลกำกับดูแลโดยท่านรองนายกอนุทินเป็นผู้ว่าการเป็นรัฐมนตรี มหาดไทยนะคะแล้วก็เป็นผู้บัญชาการของศูนย์นี้ด้วยค่ะตอนนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะเมื่อคืนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ทุกๆคนที่ทำงานกันอย่างหนักนะคะแล้วก็ได้มีการ เข้าไปในสถานที่ จุดที่เกิด ตึกถล่มนะคะตอนนี้เนี่ยก็รอให้ท่านผู้ว่าราชการกทมนะคะจะแถลงค่ะว่าท่านผู้ว่าเองต้องการส่วนที่จะ ได้รับความดูแลอย่างไรบ้างที่หน้างานนะคะไม่ว่าจะเป็นปภ.ที่เข้าไปดูแลในเรื่องของ เครื่องมือเครื่องจักรการทำงานหนักการกู้ภัยต่างๆนะคะแล้วก็จริงๆมีอาสาสมัครหลายท่านนะคะที่อยากจะช่วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เลยจะพยายามให้ท่านผู้ว่าเนี่ย เคลียร์เรื่องงานทั้งหมดว่าโฟลจะเกิดขึ้นอย่างไรบ้างและต้องการความช่วยเหลือด้านไหนบ้างเดี๋ยวท่านผู้ว่ากทมจะเป็นคนแจ้งนะคะว่าต้องการความช่วยเหลือด้านไหนบ้างตรงไหนบ้างเพราะว่ามีพี่น้องประชาชนอีกหลายท่านนะคะที่เป็นห่วงเป็นใยนะคะตอนนี้เนี่ยแต่ว่ามันมีในเรื่องของวัสดุก่อสร้างที่อันตรายแล้วก็เครื่องมือหนักที่อยู่ตรงนั้นเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทางท่านผู้ว่ากทมจัดโฟลตรงนี้ให้ดีเพื่อจะบอกพี่น้องประชาชนว่า ตรงไหนที่สามารถเข้าไปได้หรือเข้าไปไม่ได้เพราะว่าอันนี้เป็นเขตอันตรายนะคะที่ไม่อยากให้ อาสาสมัครเนี่ยเข้าไปแล้วก็ยังไม่ได้ register อันนี้จะเกิดอันตรายต่อตัวพี่น้องประชาชนได้นะคะอันนี้ก็ขอให้ทางผู้ว่าจะเป็นคนแจ้งอีกทีค่ะ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศไทยตอนนี้นะคะ ได้สงบลงแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการตรวจในเรื่องของตึกต่างๆที่ตอนนี้ก็จะมีผู้ดูแลตึกของแต่ละตึกอยู่แล้วนะคะก็สามารถแจ้ง พนักงานที่อยู่ในตึกได้เลยเพราะวันจันทร์นี้ก็จะมีการกลับเข้าไปทำงานกันนะคะขอย้ำอีกครั้งว่าสถานการณ์ตอนนี้สงบแล้วปลอดภัยแล้วนะคะผู้ที่อยู่ข้างนอกสามารถกลับเข้าที่พักอาศัยของตัวเองได้นะคะส่วนผู้ที่อยู่ในตึกสูงรอของตึกสูงของตัวเองที่มีผู้ตรวจนะคะได้รับแจ้งแล้วว่าตึกสามารถปลอดภัยกลับเข้าไปได้ก็กลับเข้าไปได้เช่นกันแต่ว่าที่พักอาศัยที่ไม่ใช่ตึกสูงกลับเข้าไปได้ทุกท่านแล้วนะคะวันนี้ก็ยังมีอีกคืนนะคะที่สวนสาธารณะทั้ง5สวนในกรุงเทพมหานครจะเปิด24ชั่วโมงนะคะเรามีในเรื่องของตำรวจที่ดูแล ตลอดที่สวนสาธารณะนะคะเพราะฉะนั้นก็พี่น้องประชาชนก็สามารถ รอหรือว่าเข้าไปพักผ่อนหย่อนใจในสวนสาธารณะได้นะคะวันนี้ก็มีการดูแลจากรัฐบาล อย่างเต็มที่ทุกรูปแบบค่ะในเรื่องของ การเยียวยานะคะก็จะเดี๋ยวออกมาว่ามี พี่น้องประชาชน ได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างอันนี้เนี่ยรัฐบาลจะออกในเรื่องของมาตรการต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเชิญคำถาม ของสื่อมวลชนได้ค่ะ ค่ะ
พี่ๆสื่อมวลชน
ถ้าไม่มีสอบถามก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเพลินมีเทคนิคตรงนี้ด้วยก็เลยคิดว่าถ้ามีเรื่องของเทคนิคก็จะได้ตอบได้ ไม่มีเนาะ โอเคค่ะถ้าไม่มีก็ขออนุญาตปิดประชุมค่ะขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ